มา stream เกมเครื่องลูกค้า อันนี้เป็นเครื่องลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ CPU เป็น i สาม เจ็ดสิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อย นะครับ กับการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เราปรับสูงไว้ทั้งหมดแล้วก็ resolution นะครับ เราปรับไว้ที่ ทู เค นะครับอุ้ย frame rate ได้สูงมากเลยนะ อันนี้ stream อยู่นะฮะ อันนี้คือ stream อยู่นะ สามสิบ อีกอันนึงส่งเครื่องบินส่วนตัวไป เออ มันนิ่ง ใช่ มันนิ่งด้วย เออ เป็นไงแล้ว เป็นไงแล้ว
Five kills remain.
โอ้โห มา สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะ ไม่รู้มีใครเข้ามาหรือยัง เดี๋ยวก็ดูก่อนอ่ะ วันนี้มา มาเล่นเล่นขำๆนะ ประมาณสิบนาที เดี๋ยวไปแล้ว <laughs> ตอนนี้คือเกมหลุดรอแป๊บหนึ่งฮะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้เราตามที่หัวโพสเลยนะ มา stream เกมเครื่องลูกค้า อันนี้เป็นเครื่องลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ มี CPU เป็น i สาม เจ็ดสิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ไม่มีตัว F นะครับ อ่า เราใช้งาน stream โดยใช้ Quick Sync ของ CPU ในการยิง stream นะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์ตรงที่เราสามารถใช้ประสิทธิภาพของตัว CPU เนี่ยในการเล่นเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยที่ไม่ต้องไปใช้ในการ stream เพราะว่าเราใช้ Quick Sync ของ CPU ที่มีมาให้ในการ stream ตั้งหากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับ เครื่องนี้ราคาอยู่แค่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย เป็น i สาม สิบสอง หนึ่งร้อย กับการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะมาเราจะมาเล่นเกมระดับ โฟร์ เค นะฮะ อันนี้เล่นโหมดเลยวะเนี่ย Deathmatch เหรอ อ่า Deathmatch เริ่มป่ะป่ะ โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเราสลับหน้าต่างแป๊บหนึ่งนะ
Match found.
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเผื่อใครที่อยากได้เครื่องคอมไป stream นะ ก็ลองดูเครื่องนี้ได้นะครับ ว่า เออ มันสามารถ stream ได้จริงไหมกับ i สาม เนี่ยนะ นะครับ ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมคอมเมนต์กันได้นะครับ
Deathmatch. Warm up.
อ่ะ มา นะครับ เดี๋ยวดูการปรับตั้งค่าภาพมันก่อนนะฮะ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวกดไปที่วิดีโอแล้วคุณภาพกราฟิก ตอนนี้เราปรับสูงไว้ทั้งหมดเลยนะทุกคน เราปรับสูงไว้ทั้งหมดแล้วก็ อ่า resolution นะครับ เราปรับไว้ที่ ทู เค นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นขนาดภาพ ทู เค นะครับ ที่เราปรับอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็กราฟิกเราจะปรับ ปรับสูงนะครับ ปรับสูง อ่า คุณภาพกราฟิกเราปรับสูงไว้นะครับ แล้วก็ resolution ปรับเป็น ทู เค เนาะ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นกันนะครับ เป็นไง อุ้ย frame rate ได้สูงมากเลยนะ อันนี้ stream อยู่นะฮะ อันนี้คือ stream อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คนเล่น เอ้ย ปืนไม่ดี ว้าเอาเดี๋ยวซื้อปืนก่อนดิ โอ้โห รีบจังเลย เอาแบบ sniper ไหมล่ะ มาดิ เมาส์เมาส์ไม่ดีเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ โอ้โห ชีวิต อ่าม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 าเนี่ย ไอ สาม stream ได้ไหม ไหนทุกคนช่วยตอบหน่อย ไอ สาม stream ได้ไหมเนี่ย นี่คือตอนนี้เรากำลังใช้เครื่องทั้งเล่นทั้ง stream ในเครื่องเดียวนะ ก็คือไม่ได้ใช้ในการเล่นและใช้เครื่องอื่นยิง stream นะ เราใช้เครื่องเดียวในการเล่นแล้วก็ stream เลยนะครับ
จากของลาวที่จากของลาวที่แล้วไปส่งลาวได้ไหม
เอ่อสามารถส่งไปเอ่อใกล้ๆลาวได้นะฮะส่งไปริมฝั่งโขงได้ แต่ว่าลูกค้าต้องข้ามมาเอาเองนะฮะ ผมว่าเมาส์มันไม่ดีอ่ะจริงมันมันกดยิงแล้วมันยิงช้า เป็นเมาส์ wireless ไง โอ้ อะไรวะ เฟรมอยู่ประมาณสองร้อยกว่าเฟรมนะนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ทำงานอยู่ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองทุกคนนะฮะ ซี พี ยู อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ์ดจอทำงานอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ อันนี้คือปรับภาพ ทู เค นะ นะครับ แล้วเฟรมได้ถึง สองร้อย เฟรม ชิวๆเลยนะครับ อันนี้ stream อยู่นะ จะเห็นได้ว่าเรามี จี พี ยู สอง อันนะสังเกตดูนะครับ เรามี จี พี ยู อยู่ สอง อัน จี พี ยู แรก จี พี ยู หนึ่ง คือการ์ดจอ จี พี ยู สอง คือ การ์ดจอ on board นะครับ จี พี ยู หนึ่ง คือ สี่ศูนย์หกศูนย์ จี พี ยู สอง คือ อ่า Intel Graphics เจ็ดสามศูนย์ ซึ่ง อ่า ทำงานอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันทำงานอย่างที่บอกไปเราใช้ตัว จี พี ยู สอง ก็คือ Intel Graphics ที่เป็นตัว Quick Sync ของ ซี พี ยู เนี่ยในการ stream นะครับ มันก็เลยทำงานอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนเห็น เท่ากับว่าเราเหมือนมีการ์ดจอสองอัน อันนึงเอามายิง stream อีกอันนึงเล่นเกมนะครับ เห็นไหมมันใช้งานแยกส่วนกันนะ โทษทีเครื่องนี้น่าจะราคาประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าบาท เพราะว่ามันเป็นตัวไม่มี F ไง ก็คือถ้าใครไม่ได้เอา stream ก็เอาตัว F ก็ได้นะฮะ
สามหนึ่งร้อย
อันนี้มัน สิบสองหนึ่งร้อย อ่า สิบสองหนึ่งร้อย นะไม่มี F บางที ซี พี ยู มันก็ทำมาสับสนนะ ถ้า ถ้าแบบไม่มีก็น่าจะถูกกว่านะ มีแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยอ๋อแบบส่งผ่านเครื่องบินได้ไหมพี่ แบบจะลงจากเครื่องบินเลยอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยวเอาส่งเครื่องบินส่วนตัวไป อันนี้เขาบอกว่าเป็นปืนขี้โกงจริงไหม ถามทุกคนหน่อยว่าอันนี้เป็นปืนขี้โกงจริงไหม เห็นบอกว่าเขาเรียกว่าปืนอะไร ปืนเกย์ ปืนตุ๊ด ปืนอะไรทุกอย่างอะ ไอ้ปืนเนี้ย
ไม่ใช่เคาน์เตอร์ก็ห้าหนึ่ง
เออ มันคือห้าหนึ่งอะ ยิงรัวมาก และยิงไกลดีมาก ปืนเนี้ย มันเป็นปืนโกงเหรอ
กระสุนเยอะเฉย
กระสุนเยอะ
นิ่งด้วยเด็กปืน
ไม่ เออมันนิ่ง ใช่ มันนิ่งด้วย
อ๋อชื่อปืนปืนชื่อโอดิน
ปืนอะไรนะ
โอดิน
โอดิน
ใช่
มันยิงรัวมาก แล้วก็นิ่ง แล้วก็แรงด้วย ลูกเยอะด้วย เอ้า อันนี้คือทางตันเหรอ ว้า คือเครื่องเนี้ยเจ้าของเครื่องเขาบอกว่าอยากให้ลอง stream ให้ดูหน่อยว่ามัน stream ได้จริงไหมนะครับ อ่า live stream นี้ก็น่าจะเป็นคำตอบได้ว่า stream ได้จริงไหมนะครับ stream ได้จริงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ฝืน ซี พี ยู ไม่ได้ฝืนการ์ดจออะไรแต่อย่างใด มันสามารถ stream ได้อย่างสบายๆเลย อันเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเกมด้วยนะฮะ เพราะว่าอย่างตัวเกม Valolant เนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในเกมที่ลูกค้าฝากเราลงนะ นะครับ ก็สามารถเล่นได้ชิวๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกมหนักๆอ่ะก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าการ์ดจอลูกค้าก็ไม่ธรรมดานะ การ์ดจอลูกค้ามันคือ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปดจิกนะครับ มันคือ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ แล้วตอนนี้ที่เราเล่นอยู่คือภาพ ทู เค นะครับ ย้ำว่า ทู เค นะ ไม่ใช่ Full เอช ดี นะ
นึกว่าเข้าห้องผิดเด็กมาที่ไหนเล่นเกม
เอ้า นึกว่าเข้ามาผิดเด็กน้อยที่ไหนเล่นเกม <laughs> อันนี้บอลเองครับ <laughs> เออเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วอืมอ่าอะไรวะ พอดีลูกค้าฝากฝาก stream ให้ดูฮะลูกค้าไม่เชื่อว่ามัน stream ได้หรือเปล่าเอ้ยลูกค้าไม่ได้ว่าไม่เชื่อลูกค้าอยากให้ลอง stream ให้ดูอะนะครับ ลูกค้าอยากลองดูว่าเออมันมันจะเป็นยังไงบ้างอ่านี่ก็ลูกค้าฝากลงเกมมาด้วยนะ นะครับอันนี้เราก็เซต โอ บี เอส ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยเนี่ย ก็คือลูกค้าเอาไป stream ต่อเลยเลย นะครับใครจะตรง stream อะไรก็ปรึกษาได้นะฮะปรึกษาได้นะครับเราก็ให้คำแนะนำได้นะ
Five kills remaining.
ดูจริงจังมากเลยนะ
อะไรนะ
ดูดูจริงจังมากเลยนะ
คุณซามิบอก stream ระดับ โฟร์ เค หกสิบ เลยครับ เอ่อ <laughs> โหดเกินไปนะ ไอ สาม เอง
One kill remaining.
โอ้โหจบเกมพอดีเลยอ่ะอ่า ประมาณนี้พ่ายแพ้ กี่คิววะ เมื่อกี้
สิบหก
สิบหกคิว
สิบหกคิว
ตายเท่าไหร่
ไม่รู้
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแค่นี้เลยจบแล้วพอแล้ว <laughs> อ่ะแล้วผมฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เป็น ซี พี ยู ที่หลายๆคนคิดว่ามัน มันทำอะไรไม่ค่อยได้ นะครับเล่นเกมก็ยังไม่ได้เลยบางทีบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะแต่ว่ามันโอ้ยมันมันไม่ใช่นะ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อย เอฟ เนี่ยมันเล่นเกมได้สบายเลยนะทุกคนแต่ว่า ก็พอตัด F ออกก็อย่างที่เหมือนเครื่องนี้เป็นนะครับก็คือมันสามารถใช้งาน Quick Sync แยกได้นะครับในการที่เราจะเอาเครื่องนี้มา stream หรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีประโยชน์ในส่วนนี้นะครับวันนี้อ่าเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับวันนี้เรามาทดสอบเครื่องลูกค้าให้ดูกันนะครับสำหรับ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย ไม่มี F นะครับมา stream เกมได้หรือไม่เมื่อกี้ทุกคนก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราได้เล่นเกม Valolant นะครับใน Resolution ภาพ ทู เค นะครับก็จะเป็น ปรับภาพสูงก็มันสามารถทำได้อย่างสบายที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้เลย การ์ดจอที่ใช้ในเครื่องนี้คือ RTX สี่พัน Series สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก นะครับ จากแบรนด์ พี เอ็น วาย แล้วก็ RAM สิบหก กิกธรรมดาเลยนะครับ RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ สามพันสองร้อย มีเครื่องนี้พิเศษตรงที่มี M.2 หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ความจุเยอะหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลต่อความแรงหรือว่าจะทำให้เล่นเกมได้ลื่นขึ้น หรือว่า stream ได้ดีขึ้น หรือว่ามีผลต่อการใช้งานอะไรนะฮะ แค่ความจุเยอะ แล้วก็ read speed สูงนะครับ อ่านเขียนเร็ว แต่ว่าไม่เกี่ยวกับความแรงในการเล่นเกมนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ใครที่อยากจะ stream เกมแต่งบไม่เยอะนะครับ ก็ลองจัดสเปคตามเครื่องนี้ได้นะครับ ก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน เพราะว่ามันจะ CPU ตัวที่ไม่มี F เนี่ย มันจะแพงขึ้นมากว่าตัว CPU ตัว F อยู่ประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วแต่รุ่นไปนะครับ ก็คือเหมือนมันมันจะมีค่าตัวของตัวกราฟิก on CPU หรือ Intel Graphic เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเอง ใครที่ควรใช้ใครที่ไม่ควรใช้ ก็คือถ้าใครไม่ได้ stream เกมเนี่ยจริงๆก็จะเอาไปใช้อะไรดีอ่ะ คุณซาโดมิมันเอาไปใช้อะไรได้บ้างอ่ะ คุณซาโดมิยังอยู่ไหมช่วยตอบหน่อย <laughs> ก็คือถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้ stream เกมจะเอาตัว Intel Graphic เนี่ยไปทำอะไร ถ้าสมมุติว่าใส่การ์ดจอแยกอยู่แล้วฮะเอาไปต่อจอแยก เอาไปต่อจอแยกได้ ก็คือมันสามารถต่อ on board เพิ่มเติมได้ โดยใช้ตัวใช้ตัว Intel Graphic หรือว่า Graphic on CPU เนี่ยสมมุติว่าการ์ดจอเนี่ยต่อได้ สี่ ตัวเนาะ แต่ว่าอยากการ์ดจอใส่ เชดห้องใหม่ห้องเดิมฮะ ห้องนี้มีมาประมาณ สาม ปีแล้ว <laughs> ห้องใหม่เนี่ยเมื่อกี้พูดถึงถ้าสมมุติว่าการที่คนเอา CPU non F เนี่ยไปใช้ที่มันมี Intel Graphic แล้วถ้าไม่ได้ใช้ Quick Sync ในการ stream เกมเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรบ้างนอกจากนี้นะครับ ก็เมื่อกี้นึกออกว่าถ้าสมมุติว่าเราจะต่อจอหลาย ๆ จอนะในคนที่ส่วนมากที่เห็นกันต่อหลาย ๆ จอส่วนมากก็จะเป็นการเทรดหุ้นเนาะดูตารางหุ้นดูตลาดหุ้นนะครับหลาย ๆ ตัวนะครับเขาก็ต้องการหลาย ๆ หน้าจอนะฮะแต่ทีเนี้ยการ์ดจอของเราอ่ะส่วนมากมันจะต่อได้ สี่ จอนะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องมี DisplayPort สี่ ช่องเออสามช่องรวมเป็นสี่ตัว แต่ว่าถ้าอยากได้เพิ่มอีกก็ต้องใส่การ์ดจอเพิ่ม แต่ว่าถ้าคุณเอา CPU ที่มีกราฟิก on CPU มาอย่างตัวที่ CPU ตัวที่ไม่มี F เนี่ยเราสามารถไปต่อ on board ได้อีก เพิ่มได้อีก สมมุติว่า on board ของคุณเนี่ยมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องมี VGA หนึ่ง ช่อง คุณก็สามารถต่อได้อีก สอง กลายเป็น หก นั่นเอง นี่คือประโยชน์ของมันนะครับ นี่คือประโยชน์ของมัน อ๋อ เห็นแต่หน้าร้านนะครับ อ๋อ อันนี้ผมมีจริงๆอ่ะผมเคยเอ่อทำอันเนี้ยเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วนะ ถ่ายคลิปบ้าง มีประมูลด้วยเออตรงเนี้ยเคยเคยเป็นที่ประมูลมาก่อนนะครับ วันหนึ่งหลายเครื่องเลย ประมูลจนเจ๊ง <laughs> แล้วก็เลิกเนี่ยประมูลประมูลคอมใครเคยเห็นประมูลคอมบ้างใครใครเคยติดตามตั้งแต่ช่วงประมูลคอมมีไหมฮะ จริงๆผมมีห้อง stream เนี่ยนานแล้วแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาใช้ไม่ค่อยได้ขึ้นมาใช้นะ ขี้ขี้เกียจ <laughs> หลักๆคือขี้เกียจ นะครับ ปกติก็คือจะถ่ายแค่ข้างล่างที่เป็นหน้าร้าน
แต่เมื่อก่อน
ติดตามผลงานตลอดครับขอบคุณครับนะฮะ
เมื่อก่อนนี่คือขยัน
เมื่อก่อนขยันเมื่อเมื่อก่อนถ่ายถ่ายทุกวันวันละเป็นสิบยี่สิบสามสิบคลิปอะเนี่ยแล้วก็คือถ่ายบนล่างสลับฉากโอ้โห
ขายทุกวัน
คือแบบเล่นเกมถ่ายคลิปคือไม่ไม่เหมือนตอนนี้ <laughs> เอ้ยทุกวันนี้ก็ยังขยันนี่วันเสาร์ผมยังเข้ามาทำงานเลยเนี่ย วันวันเสาร์นี่วันหยุดนะเนี่ยวันหยุดผมเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเครื่องนี้เดี๋ยวจะต้องเอาไปแพ็คส่งลูกค้าวันนี้เลยนะครับเพราะว่าเอ่อก็มากันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับพอได้พูดคุยกันนะครับผมก็ฝากกดติดตาม BONMECOM2 ไว้ด้วยนะครับทุกช่องทางเลยแล้วกันนะครับใครสะดวกช่องทางไหนก็เรามีอยู่ในทุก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 แพลตฟอร์มนะครับใครที่สนใจประกอบคอมนะครับหรืออยากทราบรายละเอียดตรงไหนอยากรู้อะไรนะครับอยากซื้อคอมไปทำอะไรก็ลอง inbox เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยังไม่ซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรสอบถามไว้ก่อนอนาคตมาซื้อกันอีกทีก็ได้นะอ่ะสวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็น่าจะต้องลากันไปเพียงเท่านี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องนี้จะไปแพ็คให้ลูกค้าไม่ทันนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับไลฟ์สดโอ้โหรู้สึกว่าช่วงหลังๆที่ผมขึ้นไลฟ์สดคนดูค่อนข้างเยอะนะเนี่ยคือตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่คนกำลังเข้าแต่เรากำลังจะไป คือคือ Facebook อ่ะจะนำส่งช้านึกออกปะเวลาขึ้น stream ปุ๊บกว่า Facebook จะแจ้งเตือนว่าเรากำลังขึ้นไลฟ์สดอยู่อ่ะมันมันใช้เวลานะครับในแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันบางคนก็ปุ๊บขึ้นเลยบางคนก็ต้องรอสิบนาทียี่สิบนาทีถึงจะขึ้นนะครับห้องสวยดีขอบคุณครับนะฮะ โอ้โหไตเติ้ลมาแล้วไปดีกว่า บ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนฮะ